สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวนะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ โลกออนไลน์นั้นได้มีการแชร์ความคิดเห็นของทางด้านพลเอกหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคล นายทหารพิเศษประจำกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์กองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ได้มีการโพสต์ข้อความถึงกองทัพอากาศไทยนะครับที่มีการจัดหาเครื่องบินรบ เอฟ สามสิบห้า ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยโดยทางด้านหม่อมเจ้าจุลเจิมนั้นเนี่ยก็บอกว่าเราควรที่จะต้องจัดหา เครื่องบินรบเนี่ย J ยี่สิบ ของจีนเนี่ยมาแทนเครื่องบินรบ เอฟ สามสิบห้า ของสหรัฐอเมริกา โดยข้อความที่ทางด้านหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลนั้นได้โพสต์เนี่ยครับบอกว่ากองทัพอากาศไทยเราเปลี่ยนใจมาซื้อ J ยี่สิบ ของกองทัพอากาศจีนสักฝูงดีกว่า แล้วก็ขอแปะโป้งรัฐบาลจีนติดไว้ก่อนหนึ่งฝูงดีกว่าซื้อของ ยู เอส เอ แค่ลำเดียวหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลทอไทยพังงะแน่ รวมถึงยังตอบคำถามของแฟนคลับเนี่ยครับที่มาคอมเมนต์ถามว่า J ยี่สิบ จะสู้ เอฟ สามสิบห้า เอ ได้ไหม ท่านก็ตอบนะครับบอกว่าอย่าดูถูกถ้าเรามีครบฝูงไม่ใช่แค่ลำเดียวสู้กันแบบ dogfight ลองแหยมเข้ามาและดูที่ฝีมือนักบินทอไทยเราไม่ด้อยก็แล้วกันถ้าฝึกบ่อยๆเราไม่น้อยหน้าใคร สำหรับกองทัพอากาศไทยนั้นเนี่ยครับตอนนี้ได้มีการเสนอของบประมาณจัดซื้อ เอฟ สามสิบห้า จำนวนสองลำมูลค่า เจ็ดพันสามร้อย ล้านบาทนะครับในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งได้รับงบประมาณในงวดแรกเนี่ยสามร้อยหกสิบเก้า ล้านบาทขณะนี้กำลังรอว่าสหรัฐอเมริกาจะอนุมัติขาย เอฟ สามสิบห้า ให้หรือไม่ขณะที่ช่วงนี้เนี่ยกองทัพอากาศของไทยเรานั้นก็กำลังฝึกซ้อมรบกับกองทัพอากาศจีนอยู่ด้วยที่จังหวัดอุดรธานีแล้วก็เครื่องบินที่ทางจีนนั้นเนี่ยนำเข้ามาซ้อมรบนั้นก็เป็นเครื่องบินที่บอกว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจเช่นเดียวกันแล้วนี่แหละครับนี่เป็นสิ่งที่ทางด้าน หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลนั้นเนี่ยครับก็เสนอว่ากองทัพอากาศไทยเราควรที่จะพิจารณาในการซื้อเครื่องบินรบในส่วนของ J ยี่สิบ จากกองทัพอากาศจีนก็เป็นการแสดงความคิดเห็นที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าเวลานี้ต้องบอกว่าเรื่องของ เครื่องบินรบของจีนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ด้อยสมรรถนะไปกว่าเครื่องบินรบของจากสหรัฐอเมริกานะครับแต่ว่าราคานั้นเนี่ยน่าจะย่อมเยากว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารที่กำลังมีความเคลื่อนไหวน่าสนใจที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับความมั่นคงและก็เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ของประเทศไทยเราด้วยนะครับที่ช่องTHAInternewsนั้นได้นำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นเนี่ยครับชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ก็ฝากคุณผู้ชมนั้นเนี่ยติดตามนะครับกด subscribe แล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับมีทั้งเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศและก็เรื่องราวที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับด้านความมั่นคงในประเทศไทยเราด้วยครับ